มณฑลทหารบกที่ 34 แถวตรง ตรงหน้า ญาติ
ต้นนะครับ แล้วเป็นไส้ไก่ครับ เป็นห้องอย่างเนาะ
ขึ้นรถ ตรวจความพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ ปืนลง พัก
กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งมาแจ้งเตือน พวกเรามาครับว่าจะมีฝนตกหนัก ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเตรียมการรับมือที่จะ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ โดยเฉพาะ
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 Northern News เชียงใหม่ รายงาน